ข้าวจี่เองจ้า
นั่งลง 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 นั่งลงเอามือ เอามือ ดีมาก มานี่จีเร็ว มา มาเร็ว นั่งลง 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 เอามือ พอแล้ว
ฮัลโหล
เออ
ยักษ์เองครับ
มา โอ้ยนั่งลงนั่งลงโอ้ย โอ้ยจิ้มตาแล้วว่าด่ามา นี่จับนี่โอ้ยช่วยจ้า มานี่ นั่งลง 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 ที่ดาวขอมือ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  ยักษ์ขอมือ ขอมือขอมือขอมือ ขอมือขอมือ โอ๊ย เอาปากให้ปากด้วย